เอาละครับในครึ่งหลังครับเรามาชมเกมกันต่อ
โต้นได้ ส่งบอลข้างสนามส่งเข้าไปนะครับส่งมาอีกโอ้โห
มาลุ้นกันว่าโต่งโต้นหรือบัวจะชนะในเกมนี้ครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 0-0บัวบุกอย่างนะครับเบอร์8จับลูกได้
โอ้โห ยังไงครับ บ้านบัวได้โยนมาแล้วครับ เอาละครับยังไง จับบอลไม่เคยอยู่สักทีนะครับ
ยิงไกลครับลูกนี้เบอร์เข้าห่วง
คว้า วัจบาท
<laughs>
โอ้โห ไม่รู้จะ โยนมาแล้วนะครับยังไง
ตรงต้น
อันนี้
<laughs>
เหนื่อยใจนะครับโค้ชเห็นโค้ชก็เหนื่อยใจทั้งคู่นะครับ ฟอกแลกฟอกแลก โยนเข้าป่าเข้าดงครับ ยังไง โยนไปแล้ว แล้วก็เสียดายอยู่อย่างนั้นแหละครับ
มีลุ้นยิงจุดโทษนะครับ ถ้าเสมอยิงจุดโทษนะ
ไม่ครับ
ฮะไม่ยิงป่ะ
ไม่
อ๋อ
มันครบกันหมดตัวนี้มันครบกันหมดไม่มีตกรอบ โยนมา คว้าไปแล้ว
โอ้เข้าไปแล้วโอ้โห บัวเบอร์8ครับแหมน่าเสียดายครับ
เฮ็ดให้เพื่อนนี่ละ
1-0ครับ1-0ครับ
เอ
ในช่วงสุดท้ายแล้ว อ
าละครับยังไงคว้าไม่ได้ยังไงจับบอล
๋อ
โต่งต้นไม่ยอมนะครับโต่งต้นยังไงโยนมาคว้าอีกแล้วโอ้ยเข้าหน้าพอดีครับ คว้าไปแล้วยังไง โยนเข้าไปให้เขา โยน มาแล้วไง เข้าไหมโอ้โหโดนบัวได้ส่ง โยนเข้าป่าเข้าดงโอ้โห โยนนะครับยังไง
ยิง
บางยกบอลสูงยังไงครับ โอ้โห คนอยู่3คน โอ้โหครัวนะครับโอ้โห โดนครัวครับลูกนี้คือโหดไล่แท้ โอ้ยยังเล่นยังมีเวลานะครับยังมีเวลาแล้วครับตรงต้นยังไง ต้นโยนมา โดนสกัดบอลได้ยังไงคว้าบอลไปเก็บรองเท้าก่อนแป๊บนึงใส่อยู่นั่นแหละครับ แล้วก็ส่งมาให้กันคืนส่งอยู่ขึ้นไม่ขึ้นหน้าสักทีครับ เอาแม่เอาแม่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยยิงให้เหนียว
ยิงไกลแล้วเนี่ย โอ้บอก
บอลครับโอ้โห
<laughs> เฮ้ยเกือบเข้า <laughs>
โอ้ย ยังไงยังไงฮึบยังคว้าไว้ได้สาวไปครับ บัวหงยังได้ยังได้ ยังได้ยังตบโอ้โห เบิ้ลบอลอยู่นะครับตรงนี้ ตรงต้นได้เล่น
พ่อยกับมินน่ะไปอยู่น้ำกันได้จังไหน
กระมูกัน
ก็บ่แยกกันออกแน่
อย่างไงอาแล้วครับ ข้ามไปแล้วครับอาแล้วครับข้ามไปแล้วครับ
ยังไปจับอีกเวลา บัวหุ่งชนะ โต่งโต้น 1-0 ครับ
เข้าแถวก่อนลูกเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนลูก
บัวหุ่งมีสิทธิ์เป็นแชมป์
เป็นแล้ว
เป็นแล้วบ่ล่ะ
ชนะ2แมตช์แล้ว
อ๋อ2แมตช์แล้วเนี่ย
2แมตช์แล้ว
โอ้
ต่อไปอีนะครับตรงตัวชิงที่สอง
อ๋อ
ของข้าไม่ได้ส่งหรอก
บ่ บัวหุ่งเป็นแชมป์ครับ
เราต้องเจอกัน
โต่งโต้นไป
ไปขอบคุณโค้ช
ไปชิงที่สองครับ นะโต่งโต้นแข่งกับอีนาครับ
โอเคลูกโอ้ยเก่งๆลูก
นี่ หน้าตาแชมป์แฮนด์บอลปีนี้ครับ 16 ปีหญิง